มันจะมี gossip ทางประวัติศาสตร์อันนึงในออสเตรเลียนะครับเกี่ยวกับสถานีรถไฟชื่อดังในเมลเบิร์นที่ชื่อว่า Flinders Street Station นะซึ่งหลายคนน่ะที่มาเมลเบิร์นหรือว่าอยู่เมลเบิร์นนะครับก็คงจะเคยผ่านสถานีนี้กันบ้างนะเขาว่ากันว่านะครับแบบของสถานีนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้เป็นหน้าตาแบบนี้นะเพราะว่าสมัยก่อนทำไมครับอีเมลหรือว่าการสื่อสารเนี่ยมันยังไม่ได้ดีเหมือนสมัยนี้ใช่ไหมคราวนี้มันเกิดอะไรขึ้น มันเกิดการสลับแบบของสถาปนิกขึ้นครับคือยังไงเขาว่ากันว่านะครับแบบของสถานีรถไฟที่ควรจะต้องส่งไปมุมไบประเทศอินเดีย เอาดันส่งมานะครับที่เมลเบิร์นนะครับส่งมาผิดซะงั้นนะครับแล้วคราวนี้นะครับแบบที่ควรจะต้องส่งมาที่เมลเบิร์นเนี่ยเขาบอกว่าถูกส่งไปที่มุมไบแทน ก็เลยจะเห็นได้ว่าสถาปัตยกรรมของ Flinders Street Station เนี่ยมันจะมีความแบบภารตะภารตะเบาๆใช่ไหมครับ ส่วนสถานีที่มุมไบเนี่ยเห็นไหมครับมันจะมีความแบบ OR ตะวันตกมากเลย เอาล่ะเห็นชัดขนาดนี้ใช่ไหมจะไม่เชื่อได้ยังไง แต่นะครับถ้าเรายึดตามหลักฐานทางประวัติศาสตร์ สถานี CST นะครับที่มุมไบนะครับหรือที่แต่เดิมเนี่ยเขาเรียกว่า Victoria Terminus เนี่ยเขาสร้างเสร็จตั้งแต่ปี 1887 แล้ว 12 ปีต่อมานะครับในปี 1899 ถึงเพิ่งจะมีการตกลงมีการตัดสินใจว่าเดี๋ยวเราจะสร้างสถานี Flinders นะแล้วก็มีการออกแบบตั้งแต่นั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยมันทิ้งช่วงกัน 12 ปี ไม่สามารถสลับกันได้แน่นอนครับทุกคนคำศัพท์ที่น่าสนใจจากคลิปนี้นะครับ อันแรกครับ mix up เป็นคำนามนะครับ แปลว่าความผิดพลาดความผิดพลาดที่เกิดจากความสับสนนั่นเองนะครับ อีกอันนึงครับ architectural design อันนี้เนี่ยจะแปลว่าแบบทางสถาปัตยกรรม หรือว่าแบบของสถาปนิกที่วาดขึ้นมาสำหรับการสร้างตึกนั่นเองนะครับ และคำนี้ครับ heritage site ก็จะแปลว่าสถานที่ที่เป็นมรดกทางวัฒนธรรม หรือว่าสถานที่ที่เป็นมรดกทางประวัติศาสตร์ แล้วทุกคนคิดว่าการสลับแบบเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า พิมพ์มาแชร์กันในคอมเมนต์ได้เลยนะ